ครับ มื้อนี้ได้มาตลาดเช้าบ้านนาโพธิ์ครับนี่ บ่ได้เคยมาจักเทื่อครับ บ่เข้าตลาดจักเทื่อครับนี่ ใส่เบ็ดบ่หมานครับ มื้อนี้คิดพ้อตลาดทันทีเลยครับนี่ นี่แหละครับ ของกินหลายอย่างครับนี่ ข่าสายบัวยังของพื้นบ้านเฮาครับนี่ ตลาดอยู่บ้านนอกเฮาครับนี่ มีสารพัดอย่างครับนี่ เจ้านี่ขายแต่ผักครับนี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับผม หอยเชอรี่ก็มีครับ ก็หอยแครง หอยแมลงภู่ครับนี่ บ่ได้มาเลาะจักเทื่อครับ เพิ่งมาเลาะเบิ่งครับนี่ ย้อนใส่เบ็ดบ่หมานครับ เงียบเหงาแหน่จักหน่อยครับ มื้อนี้เป็นตลาดวันอาทิตย์ครับ ปกติคนเต็มเลยครับนี่ ฝนตกครับกลางคืน เช้ามาก็พ่อค้าก็บ่ค่อยหลายครับนี่ พ่อค้าก็หายคือกันครับ
ขายหนังพร้อม
ผู้ซื้อก็หายครับ
ทีหลัง
ของบ่ปานใดครับมื้อนี้
ฝากโครงไก่รถบัสเนาะ
ของบ้านๆ เฮาครับนี่ ถืกฝนคนก็บ่หลายครับตลาด พ่อค้าหลายกว่าคนซื้อครับ
กบเลี้ยง
กบนาครับ กบนา
ครับ กบน้อย กบนาเด้อครับนี่ มันเป็นกบเลี้ยงครับ เขาเจ้าหักขาไว้เรียบร้อยครับ
ขา กบนา
ฮวกบ่มี ฮวกบ่มีบ่คู่มื้อนี่
มื้ออื่นครับ
ฮะ
พอดีต้มส้มนะครับนี่ รุ่นนี้ครับนี่
มื้ออื่นก็วันจันทร์ก็สิลงนี่ ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าบ่มีหม่องไป ยามมื้อเช้าไปเอาฮวก
มื้ออื่นยามมื้อแลงยามมื้อเช้า
มื้ออื่นยามมื้อแลงครับ
อยู่นี่แม่นบ่
แม่นครับ
ฮวกมานำโลบาท ผมว่าสิจักบาทนี่
เดี๋ยวนี้ 35 ครับ ฮวกสด
ว่างครับ พื้นที่ว่างหลายครับ พวกแม่ค้าก็ได้ครับนี่ ผู้ซื้อก็บ่ค่อยมีครับนี่ ใกล้บ้านครับนี่ ลกขนให้เรียบร้อยครับนี่ ของบ่หลายปานใดครับ มื้อนี้ถืกฝนกลางคืนครับ แผนกกาแฟครับนี่
ต้นได้หยังอยู่
นี่ก็ต้นไม้ขายดีบ่ค่อยครับนี่ สารพัดอย่างครับ บักพริกบักเขือก็มีเบิดครับ ผักอีตู่ก็มีขายครับนี่ กล้าให้เรียบร้อย มาเหน็บอย่างเดียวครับนี่ ขายดีคือกันครับ บักหุ่ง มีทุกอย่างครับ ต้นไม้ครับนี่ ต้นยางก็ยังมีครับนี่ ต้นยางนาก็มีครับ ได้ติดไม้ติดมือผู้ละถุงละถุงครับ พวกมาตลาดก็ได้ครับนี่ ซื้อต้นไม้ไปปลูกครับนี่ พื้นที่ว่างหลายครับ แม่ค้าบ่มีปานใดครับมื้อนี้ ผู้ซื้อก็บ่หลายครับนี่ เพิ่ง ก็พวกปลานิลครับ ไปย่างไปหยังได้ครับนี่
มาหยัง
อาหารพื้นบ้านของเฮาครับนี่
หาถ่ายรูปหยังอยู่นี่
ฮะ
สังเกตเบิ่งนี่ คนซื้อบ่หลายเท่าแม่ค้าครับมื้อนี้ ย้อนฝนครับ เมื่อคืนฝนตกครับนี่ แตงบักหุ่งมีเบิดครับนี่ อาหารบ้านๆ ครับ